สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะปอนจะพาพี่ๆย้อนอดีตไปชมความงามแบบไทยๆค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนนะคะ การแต่งตัวของผู้หญิงก็จะแตกต่างกันในแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะ แต่เพื่อให้เข้ากันกับกระแสในช่วงนี้ ปอนจะแต่งตัวเป็นแบบไหนดีคะพี่ๆว่า อืม ปอนว่าเป็นแม่พุดตานละกันดีไหมคะ งั้นปอนขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ว่าพี่ๆค่ะอยากให้ดูจนจบคลิปนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปมีเซอร์ไพรส์ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวปอนกลับมานะคะ สักครู่เดียวค่ะ เหมือนจะเสร็จแล้วนะคะ แต่พี่ๆว่าขาดอะไรไปหรือเปล่าคะ เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แม่พุตานในแบบของปอนพอได้ไหมคะ แต่งตัวเป็นแม่พุตานทั้งทีจะธรรมดาได้ยังไงคะ และต่อจากนี้ปอนจะพาพี่ๆไปชมร่องรอยความงามในอดีต ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ดูจบแล้วปอนขอกำลังใจจากพี่ๆทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ